ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่กุดใหญ่เนาะค่ะก็มาตามต่อแนวทางตามตัวเลขนี่แหละค่ะก็เขาไปรับชมแนวทางพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะว่าปู่เพิ่นจะมีแนวทางใดฝากให้พี่น้องแน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาเจริญพรละสูตรมันก็ได้ก็
นมัสการครับปู่ พารวยบุญ
ค่ะ
คือเก่าหั่นละอืม
พาโชค
ค่ะ
เบิ่งเอาพิจารณาเอา
ค่ะ
ซุ่มนี่ตัดออกมาให้แล้วนี่ท้ายเอาซุ่มนี่ก็ได้นี่อันเดียวกัน
อืม ซุ่มตัด
อืม
เดี๋ยวสิไล่กาอืม
แล้วเลยนะปู่เนาะ
เออล่าตานะปูเอาเอาเอาส้มตัดแล้วนี่นะปูเนาะ
เออ
อืมเนาะ
ซุ่มตัดแล้วปู่
เออ
อธิบายไอ้เลขสี่ทิศเนี่ยค่ะปู่
นี่เด้
อ่าสี่ทิศ
สี่ทิศก็มีเจ็ดหนึ่งสองแปดสามเก้าศูนย์สี่
อืม อ
อันืนี้เลขชุดบวกสามตัวนี่
ม อืม
มันไปยังที่
ค่ะ
หกศูนย์เก้า
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดสองสามเก้าสามห้า
อืม
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
หนึ่งห้าเก้า สองหกหนึ่งสามเจ็ดสามเพิ่นว่านี่คือหาเป็นสิ
อืม อืม
สี่แปดห้า
อืมบัดนี้อันอันอันขีดอัน ขีดเส้นใต้ไว้ข้างล่างหันมันเป็นหยังหันปูสองสามอิหยังหัน
ไปละ
คุณ
นี่บ่
จ้าสองสามสามห้าคือหยัง
โอ้นี่
ค่ะ
ตัวนี้เก้าสามห้าเขาก็ไปตัดเอาก็ได้กันเขามากมันกับว่ามันส้นกับตัวนี้
โอ
นี่นะอ่า
้ ค่ะค่ะค่ะ
อันแปดสองกับมันส้นกับตัวนี้แปดสองสาม้นี่
โอ อืมก็เลยก็เลยขีดเส้นใต้ไว้
นี่ เออจังว่าอธิบายให้ฟังอืม
ค่ะ
ตัวนี้ก็หนึ่งห้าเก้าตัวมันดอกงวดใดละนี่
เอองวด
มันมาอืม
หลายงวดแล้วล่ะปูสองสามงวดบางอย่างนี่ล่ะ
อืม แต่ว่าผู้อยากให้แนมตัวนี้
โอ้สี่
อืม
สี่แปดห้า
แปดห้า
อ่าตัวสุดท้ายมัน
อืม
เอา
อืม
ที่มาที่ไปเป็นหยังค่อยมักสี่แปดห้าบาทนี่ปู
มันลงตามสูตรมันเด้แต่ว่าส่วน้มากมันมามันมัน
โอ มันสิเอาเอาไปโตโตสุดท้ายนี่คือโตคัดว่าทำไป
เออมันจะมันจะออกตัวนี้ดู
โอ
โอ้ปูปูเพิ่นขีดเส้นไว้ให้เนาะพร้อม
้ค่ะ
เออนี่นี่ตัวมันจะออกตัวนี้ดูเขาตัดที่เอาแปดที่แปดหาหาแปดแปดนี่นะ
เลยเนาะ อ๋อ
เอาบาทนี้ถ้าสมมติว่าสี่ดับนี่ปูเสือตัวใดใส่ได้ถ้าสมมติสมมติได้นี่
ที่รับเอาแปดห้าห้าแปดเท่านี้เด้
อาจจะได้สามตัวสินะ
สามตัวก็หาลักร้อยใส่เอา
ว่า
อืมเย็บซี่เขา
อืม
อืม
หาใส่เอาเขามีเขามีลักร้อยเด็ดๆไงเขาหาใส่เอา
โอ้โอ้โอ้ อื
อืม
นะที่ว่าสองตัวนี้มันมาได้
ม อืมสองตัวนี้มาแท้
อันนั้นที่ว่าสามตัวสิมันโมแน่นอนแต่มันเลี้ยงก็ออกสลับกัน
ๆอืม ค่ะอืม
คือสามเจ็ดสามมันสิ
ค่ะ
มันมาเจ็ดสามก็ได้มาสามเจ็ดก็ได้อย่างสินะ
อื
อืม
ม
แต่ว่าลักร้อยเขาหาใส่เอา
ครับผม
ค่ะ
หานั่งเทียมันกับมาเขาอยู่ลักร้อย
อืมอืม
ว่าลักร้อยโมแน่นอน
อืมแต่ว่า
เอาจังสี่เราก็เน้นเบิ้งจังสี่ละนี่อืมแต่ว่าปูคาดไว้ปูมักปูก็
อืม
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง สองแปดสามเก้า
อืมซุมนี้กลับบ่ปู่คันสมมุติว่าซื้อ
ฮะ
กลับบ่
กับโบแน่นอนเนาะเออก็แล้วแล้วแต่ใจ
โอ้บ่แน่นะอืม
เอฟ ซี เขา
อย่ากลับก็กลับอืม
ตามหามื้อนี้กันว่าลงหลายมันว่ามันหลายกูเลยลงให้ซุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่อันมื้อนี้
สามตัวคัดมาแล้วเนาะนี่สามตัวมาคัดแล้วก็คือได้
อืม
เออ
สามหางมันบ่ปู่
เออ จังว่า
ค่ะ
ว่าปู่อยากให้เน้นตัวนี้เลยนี่เน้นตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ อืม
นี่นี่นี่ครับนี่
ค่ะ
มันสิวงกลมไว้ให้
ค่ะ
วงกลมเลยปู
ตัวใดเน้น
อืมตัวเน้นเนาะ
ขีดมันบ่ชัดเจนปานใดเออยังสั่นล่ะปูนั่นโอ้
เออเอฟซี เขาสิงงมันหลาย
แม่น
อืม
เอาเด็ดเด็ดเลยเนี่ยสองคู่นี่ละนี่
เออ
อ่า
อืม สองคู่นี้คือเด็ดสุด
เออมากตัวนี้ก็เอานี่
อืม
อืมที่วงไว้เนาะ
อ่า
อืมผู้คนวงไว้ให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ละ ตัดออกไปเขาก็ตัดออกไปก็มากกับหาเอา
อืม
แต่ว่าที่ได้บ่ลอตเตอรี่มีบ่ล่ะ
จังหวะสิบ่มีอยู่บ่ปู่
สิบ่พอมีอยู่บ่ปู
<laughs> หาเอาแล้วเนาะ
เขาเจ้าผลิตออกมาเรื่อยอยู่นะ
โอ้ยเหมือนเอาไปจิ้มไปเรื่อยๆที
<laughs> แม่นล่ะเนาะเขาเจ้าออกมาเป็น้สุดตัว
โอ โมมีอัน
เห็นว่าแม่นเห็นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวก็มารอบหนึงรอบสองสิแม่ก็สิว่าซั่น
โอ้ แสดงว่าล็อกตกสต็อกไว้ดีเนาะ
เออเขาก็มีคือกัน
ลอตเตอรี่นี่
อ่าเพราะว่าพวกแม่ค้าก็สั่งมาเต็กจังซี่แม่ปู่
อืมอืม
คันเราเฮ็ดมาเทื่อเดียวมันคือสิออกมาได้มันบ่
เอาเบิ้ง
อืม อืม
อืม
อ่า เอฟ ซี
อืม
มักตัวใด
ค่ะ
อืม
มักตัวใดก็จัดนะปูเนาะ
อ่ามักตัวใดก็เบิ้งนี่
โทษที่ปูในใจนี่ปูมักตัวใดเป็นพิเศษครับส่วนตัวครับ
ในใจปูติ
ครับผม
ในใจปูนี่ปูมักนี่ แต่ว่าตัวนี้ปูปูก็มักอยู่แต่ว่าพระท่านไปนั่นนี่
อืมบ่ทันได้
อืม
พระท่านไปหา
บ่ทันได้จักใบอยู่
อืมท่านได้ท่าน
อ่ากันนี้
อืมอื
อืม
อืม
มครับผม
อืม ที่ว่าปูหามา
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ละตัวหนึ่ง
อืม
ห้าแปดแปดห้านี่
อ๋อ
ค่ะ
สามห้าห้าสามแปดสาม
อืม อืมท่าน
เออ
ใช่ละแปดสามแปดสามนี่ตัวนี้
อืม
โอ
อืม อืม
้
นี่ซับเอานี่
ค่ะ
แปดสาม
สองแปดสามนี่ วันนี้ลงให้
อืม
เอฟ ซี เลยนี่
อืมนั่นแหละเขาเจ้าคัดมาจากนั้นเหรอปู่
อ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้บริขีดเส้นให้
อืม
นี่
อ่า ขีดไว้เออเขาเจ้าคัดเอา
นี่ นี่ตัวนี้แปดสามนั่น
ค่ะ
นี่ตัวนี้
อืม
เน้นได้หมดละซุ่มนี่
อืม
โอ้เน้นเน้นในเบิดเนาะครับเนาะอืม
นี่ นี่ เออ เน้นได้หมด
อืม เน้น เน้นนี้เนาะปู่
อืม ลองเบิ่งหน้าบุญมาวาสนาสวย
แม่นอยู่ครับ
มันหอกได้ได้ละ
อืมของบ่มีหางอิหยังก็เป็นไปได้เนาะปู่เนาะ
อืม ของมันมีหักอืมธรรมดาละ ย่ำมันมันกับมันย่ำ
อื
ถึงจะเอาเสียบคอกวางตึกป่าเออบ่สู้งูมันมาล่ะ
ม อืม
ป่าข้อใหญ่พี่ว่างูบัดยังเสียบกวางมันรวยลงน้ำมันห่วงไว้ไว้อยู่มีดิ
<laughs>
ครับ
แต่ว่างามเลข
โอเค ค่ะ
เลขสุดนี่ผู้ว่าออกมางามต้องถือคนหลายแน่นอนเลย
ค่ะ อืม
อืม อันเขาบ่เรียกเป่าเรียกเบิ้ลเนาะ
เนาะ
อันว่าเบิ้ลนี่แต่ว่าเบิ้ลนี่สูตรบ่ได้กินนี่เบิ้ลก็มีเท่านี้นึงเนาะ
อ่ะ ค่ะหนึ่งหนึ่งเห็นไหม
หนึ่งหนึ่งติ
เออหนึ่งหนึ่งอยู่เท่านี้เนาะ
อ่า
โอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
ค่ะสูตรสูตรเบิ้ล
้
สูตรเบิ้ลนี่สิติดแค่หนึ่งหนึ่งเนาะปู่
เออกันเบิ้ลว่า มันเบิ้ล
บ่แน่เนาะปูหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
กันเบิ้ลปอกแล้วเจ้ามือ
อืมอย่าฟักเถอะ <laughs>
ปอก ปวดเอาเนี่ย
เออ
อืม
อ่า
จังว่านี่ล่ะให้ เอฟ ซี ไปอันให้เอ็ดนั่นเบิ่งดู
วิเคราะห์เอาเนาะ
ค่ะ
พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งดู
ปู่เนาะ
อืม
อืมมันสมมาพาควรตัวใดมากกันใดก็เอาลูกหลานก็ได้พากันพิจารณาเอาซั่นล่ะ
อืม
อืม
อืม ผู้กับผู้แม่น <laughs> ผู้ที่เหลียวเห็นเต็มนี่ลูกแจ้งแจ้งตลอดนี่
อืม แต่แนวทาง
ครับ
สูตรเนาะแนวทางเนาะเออ
เนาะปู่ แนวทาง
เป็นเพียงแนวทางเนาะเอฟ
อืมเพื่อ
ซี เอ้ย
มันมีบุญมีวาสนามากอะเฮาก็ความหวังเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ความหวังเป็นของคนทุกคนแหล้ว
ค่ะขี่กระบองแรกสร้างเนาะปู่เนาะไผก็อยากได้
อืมความสมหวังที่เป็นของเฮาว่าคือบ่เป็นก็แล้วแต่ดวงแล้วว่างั้น
แมนปู่แมน
เออคือเอาไปเก็บเห็ดนี่แล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ผู้ได้หลายผู้ได้หน่อยเนาะปู่เนาะ
ผู้ได้หลายผู้ได้น้อยสั่นล่ะลูกเอ้ย
อืม เขาส่องไปนี่ผู้
อ่าเขียนสวยๆคนสวย
อ่า
อืมงามเอฟซีเขาเบิ่ง โอ้ตัวสีงามตัวเนาะลูกสาวหลาเป็น
อ่า
อืมแล้วรัฐบาลเขียนอีกใบหนึ่งนะเออเอาละ
โอ้ ได้แล้ว
อืมเราไปแจกหมู่แจก เอฟ ซี บอกมาบรรทัดเอาบ่ บอกว่าลูก
บ่ค่ะปู่
มีอยู่ติ
อืม
นั่นละ
อืม
เน้นรถ
เนาะขออนุญาตเบิ่งตัววงเนาะ
มันสิได้อันนั้นบ่
อืม
อืม
ครึ่งเดียว
อืม
วัดเครื่องหนึงกรรมการเครื่องหนึงก็ว่า
ปูก็วงให้เรียบร้อย อืม
นี่ได้วัดเครื่องหนึงแล้วนี่
เออ ค่ะ
แต่เบิ่งหน้ากันออกมากันบ่อันมุน
ค่ะ
อันหมดละเลข
อืมแต่ว่า ลอตเตอรี่ก็ยังหลายอยู่ปู่เพราะว่ามื้อเช้านี่ไก่มา
แต่ว่าสูตรของปูนี่กันออกมามันส้นเขาเจ้าโลดยังวะ
อืม
ส้นอันพวกไปหยัง เอฟ ซี กันที่อันนี้คืออะไร
จังหวะ
แม่นบ่สีขาว
อืม
ลงไป
อืม
ลอตเตอรี่ปูก็ซื้อเอาไว้หลายแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
อืม
นี่เด็กปูเน้นแต่ว่าแปดสามมันท่านเน้นปานใดื
อ ม
มันบ่มีก็เลยเน้นไว้ซุ่มนี้นะ
อืม
นี่
อืม
สามเก้าบ่มี
ค่ะ
เลี้ยงไว้เลยปู
อันนี้
จะให้เบิ่ง
สามสิบล้านว่าซั่น
อืม
โอ
สาธุเด้
้แปดห้า
อ
อ่ะ
สามพุ่นน่ะปู
โอ้เอาปูมักแปดหาสามแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ว่าเป็นเก้าอันนี้เนาะ
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าได้ได้น้ำมูแต่สามเก้ามันบ่ปูถ้าได้ได้
สามเก้า
ลอตเตอรี่เขาได้ไก่มาเนาะ
แม่นอยู่
นี่
อืม
นี่คือมันมันหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเฮา
อืมอ่า
กันเรียกว่าข้างหน้านี่มันหมดแล้ว
อืม
มานมานมาน
ปูก็จัดไว้แล้วใบเลยนะครับเนาะ
อืม
จัดไว้เอามักเนาะ
อืม
เดี๋ยวปฏิวัติตัวลูกตัวหลานมีตะปูคือบ่เนาะปฏิวัติ
อืม อ่าอ่า <laughs> ปูมักก็ค่อยจัดเจือจานนะปูเนาะ
อืม ยอดจัดที่กันแหละอืม
อืม หาพอได้เฮ็ดได้สร้างดอกปูก็ได้เนาะ
เออการเฮ็ดนาสร้างหาลูกได้มากก็บ่ไปสายสร้างอยู่ในวัดในว่าเจ้าของนี่ล่ะ
เออคันบ่มี คันบ่มีอันนี้มาซอยมันก็ผัดยากเนาะปูเนาะสร้างก็
อืม น่าแล้วบ้านเขากับบ้านน้อยๆนึง
เอ่อไทบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินเนาะปู
อืม บ่คือในเมืองในนาเขาเจ้าเด้
เออถ้าถ้าบ่มีโชคมีหมานก็
เออเขาก็อาศัยไปจังซี่ล่ะ
ยากเนาะปูเนาะอืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ยาก
อืมค่าที่เสียค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ไปแน่หาเทียดไปน้ำบุญบ้านนั่นบ้านนี้แน่ไปซั่นแหละ
ค่ะ
อืมพาบ้านนอกเนาะ
ค่ะ ก็สิอาศัยพอได้มีโชคมีหมานก็ได้พอได้เติมต่อได้เติมห้องน้ำห้องครัวเนาะปูเนาะ
อืม เออ เออก็ได้เติมสร้างไว้ซั่นน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดไปอืมจุ่มเฮ็ดมินมาเขาอยากได้กันให้เขาไทยเอา
อืม ค่ะ
ไป เอฟ ซี เบิ้งให้ลูกให้หลานเขาเบิ่งหาเขาสัวเขาหมานก็ไปจั่งซั่นละเนาะความ
ค่ะ
ครับผม
หวังของคนเฮาเนาะ
อืมครับผม
ค่ะปู
อืม
ค่ะ ปูคะบัดนี้สิสรุปตัวเลขสี่ทิศเนาะปูเนาะ
สรุปตัวแม่ว่ารถ
ค่ะสรุปมีเกตหนึ่ง
อืม อืม
สองแปด ศูนย์สี่ สามเก้า แต่ว่าปูเฮามักสามเก้าค่ะ เน้นไปที่สามเก้า พี่น้องมักตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
แล้วบัดนี้เลขสองตัวที่ปูจับไว้นี่ก็สิมีเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสองแปดสามเก้าแปดสามค่ะ ขีดเส้นใต้ที่สองแปดสามเก้าแปดสามค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ที่สิเอารวยทางลัดนี่ก็สิมีอีกสามตัวค่ะพี่น้องแข็งแข็ง
อืม
ค่ะก็สิมีเก้าสามห้าสองหกหนึ่งสี่แปดห้าแต่ปูสิเน้นไปสองหางนะคะพี่น้องคะเน้นไปที่เก้าสามห้าสี่แปดห้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของปูฝากตอนนะคะพี่น้องค่ะ ท่านใดมักก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าคัดก็ผ่านเนาะค่ะบ่มักก็คือว่าข้ามค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ถ้ามักค่ะก็ค่อยลงทุน ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแนวทางเนาะปูเนาะค่ะ
อืมได้เฮียอยู่ดอกคิดว่า
อืม ฝากตอนค่ะ
ได้เฮียอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะปูค่ะบัดนี้ทั้งช่องก็สิขอบคุณปูหลายๆนะคะเด้
เออเอาเจริญพรนะ
อแบ่งปัน ค่ะ สาธุค่ะปูค่ะสาธุสาธุค่ะ
ลูกหลาน เอฟซีเออให้โชคมันเฮงเฮงรวยรวยฟัง
ค่ะพี่น้องคะกับพี่น้องก็ได้รับชมแนวทางจากปู่กุดใหญ่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางเด็ดๆจากปู่เพิ่นนะคะเนาะที่ได้สรุปไปแล้วเนาะค่ะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยค่ะถ้าบ่ถ้ามักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะหาหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้เนาะค่ะเนาะค่ะตัวเลขก็บ่หลายโตค่ะที่ปู่เพิ่นวงให้นะคะกันเน้นๆถ้าสองโตนะคะก็มีแค่หางเดียวค่ะที่วงกลมให้เน้นๆเลยค่ะก็คือสามเก้าเนาะค่ะเนาะส่วนเลขสามโตนะคะก็คือเก้าสามห้ากับสี่แปดห้านะคะที่ปู่เพิ่นวงให้เนาะค่ะเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะแนวทางเด็ดๆตัวดีตัวเด็ดสำนักใดดีสำนักใดเด็ดนะคะและคลิปต่อๆไปจากทางช่องนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางช่องนะคะอัปเดตคลิปทุกๆคลิปใหม่ทุกๆงวดเด้อค่ะเด้อทุกๆมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอลาไปก่อนเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ